นางเอกดังอุ้มท้องลูกคนที่สองไปเมืองนอก ทริปนี้ไร้เงาสามีไฮโซ เป็นว่าที่คุณแม่ลูกสองแล้วสำหรับนางเอกช่องน้อยสีมิวนิษฐาหลังแต่งงานกับสามีนักธุรกิจเซน ธราพุทธคูหาเปรมกิจทั้งคู่ก็มีน้องมารินเด็กหญิงทิรารินมาเป็นโซ่ทองคล้องใจคนสำคัญ ตอนนี้ก็นับถอนหลังเฝ้ารอสมาชิกคนที่สองลืมตาออกมาดูโลกในเร็ววัน ล่าสุดมิวนิษฐาได้พาครอบครัวรวมถึงลูกสาวและเบบีในท้องบินลัดฟ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นฟินชุ่มฉ่ำ โดยระบุว่า My Holiday in Hakone Japan แต่ทริปนี้สุดแสนน่าเสียดายเพราะไฮโซเซนไม่ได้ไปด้วย ต้องอยู่กรุงเทพลำพังด้วยความเหงา ความคิดถึงลูกเมีย